ถ้าพวกนั้นทำนะเราก็ไม่ต้องยุ่ง แต่ฉันว่านะไม่น่ารอดอะ รอสมน้ำหน้าได้เลย
วันนี้เราช่วยกันคิดว่าจะทำอะไรยังไง พรุ่งนี้ก็จัดเตรียมของให้พร้อม
งานเริ่มทุ่มครึ่ง
โอเคไหม
เราจัดเตรียมงานกันแบบเรียบง่าย เน้นที่การร่วมมือร่วมใจกัน ทำเทียนกันเอง ทำดอกไม้กันเอง แม้จะพยายามอดทน เพื่อให้งานผ่านไปได้ด้วยดี แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้
แพลว ใช้เทียนแค่ไหน เท่านี้พอไหม
ยิ่งมากก็ยิ่งดีอ่ะ เผื่อไว้ก่อน
แล้ว ได้เตรียมแก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าไว้บ้างปะ จุดเทียนไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเนี่ย จะร้องจบเพลงปะ
อะไรเนี่ย นี่จะบอกอะไรก็พูดมาตรงๆได้ไหม
จำไว้ อย่าขยับนะ เข้าใจที่พูดยังอะ
ก็พูดดีๆก็ได้ไม่ต้องทำแบบนี้เลย
เฮ้ย นี่แทนที่จะช่วยกันจะมาแกล้งกันทำไมเนี่ย โอ้ไปเหอะมังกรคนไม่จริงใจก็อย่าไปคบเลย
อ้าวเด็กๆนี่ลุงซื้อขนมมาฝาก เอาไปแบ่งกันกินลูกไป
ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณลุงนั่งก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร นี่ไม่มีเรื่องอะไรทะเลาะกันใช่ไหม
มีค่ะ จะมีได้ไงคะไม่มีนะไม่มี
ไม่มีครับลุง
ค่ะไม่มีเลย
ชิวครับลุง
ใช่ค่ะสบายๆค่ะ
ไม่มีครับคิดมากลุง
เนาะ
คุณลุงคะ งานเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะ มีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันอ่ะก็ต้องวางไว้ก่อนละค่ะ
ความอดทนครับจะทำให้งานสำเร็จด้วยดีครับลุง
สามัคคีกันอย่างนี้ ลุงเห็นก็ชื่นใจ
เดี๋ยวเสร็จงานนี้ไปก่อน แล้วเราค่อยเอาคืน
ช่างเถอะ เลิกแล้วต่อกัน
เราได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆเยอะมาก ทุกคนเต็มใจมาร่วมงานกันโดยไม่มีเงื่อนไข
น้องๆก็ร่วมมือร่วมใจ ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ แม้จะเห็นว่าบางคนขัดแย้งกันในตอนแรก แต่ก็ไม่เห็นมีวี่แววอีกเลย
คงมีที่เดียวในโลกที่ทุกคนวางเรื่องบาดหมาง แล้วหันมาทำเพื่อ พ่อของพวกเรา
ฉันว่า ดูไม่เรียบร้อยไงไม่รู้อะ ว่าป่ะ
ใช่ ผมว่า อาจจะดูไม่เหมาะนะครับ หาเรื่องมาเปลี่ยนไหม
พี่ราดหน้าเขาตั้งใจมากเลยนะ ถ้าเปลี่ยนเนี่ย ก็เสียใจมากเลยดิ
สีน้ำว่าดูจริงใจดีนะ งานนี้พวกเราทำเองด้วยมืออะ งาน handmade ก็แบบนี้แหละค่ะ
พี่ราดหน้าเขาวาดด้วยความรัก ยังไงก็สวยแหละ
เอายังไงดีวะ แล้วอย่างนี้เด็กๆไม่เสียกำลังใจแย่หรอ
ก็ มาไม่มาก็เอาเท่าที่มีไว้ ไม่ต้องเน้นปริมาณ
เมื่อถึงเวลาร่วมงาน มีคนมาร่วมงานน้อยมาก พวกเราใจเสีย แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร แล้วอยู่ๆปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น รุ่นพี่ศิษย์เก่ากลุ่มใหญ่เดินเข้ามา พวกเราดีใจกันมาก
เรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ตลอดแหละที่แผ่นดินเนี้ย
ที่ชื่อเป็นไทยนะครับ ที่มาร่วมงานนี้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ รับชื่อเลยค่ะ
พาพี่ๆน้องๆหลายรุ่น ต่างพูดคุย แลกเปลี่ยนเรื่องราวประทับใจที่มีต่อพระองค์ท่าน มีหลายเรื่องที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อน เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก มังกรกับอนาเอง ก็มีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันกับทุกคนเช่นกัน